มีความสุข
เพจครับพ่อ
ตลอด
สวัสดีครับทุกคนครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะรอเวลาไปเคาท์ดาวน์ด้วยกันใช่ไหมครับพ่อ
จนเรื่อยนะครับพี่น้องครับ
นี
เอาเป็น่ยังไงอย่าพบเลยพ่อน้ำเงินบอก
นี่
เอาจังไงวะ
นี่ครับ
นะครับคุณพอชาลีฮอลิเดย์นะครับผู้อาวุโส
นี่ ทั่วโลกนะครับ
สูงสุดประจำที่งานเสียงอีสาน
เรามาร่วมเคาท์ดาวน์ด้วยกันนะครับวันนี้พี่ตั้มร้อยเกินนะครับนี่
เป็นอย่างที่ว่าจะ
เห็นบอกป้าพี่หอดอุปกรณ์ครับ
มีสูงกว่านี้อยู่ นะครับพี่น้องอย่าไว้ว่าพี่น้องเขาจะในบ่ครับตอน
<laughs> อ๋อเฮ็ดว่าเป็น
ที่เขาจะ เข้าดาวก้าวเข้าสู่ปีใหม่ไปพร้อมๆกัน
นี่ อันนี้จักโม่แล้วพ่อจักโม่แล้ว อีกแปดนาทีบอก สวัสดีทุกคนนะครับ สำหรับผู้ใดนะครับที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทุกคนครับ เดี๋ยวเราจะไปชมบรรยากาศหน้าเวทีเนาะศิลปินเราจะขึ้นบนเวทีทุกคนเลยนะครับ นี่นี่เป็นไงบ้าง อ่าโอเคค่ะ Happy New Year ค่ะยังไม่ถึงปีใหม่เนาะ อ่ะพี่น้องสิพาไปเมืองหน้าเวทีนะครับทุกคน
ถือลอตเตอรี่เออ
ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคร
รางวัลที่หนึ่งออกแล้วพยัญชนะจะเอารางวัลัที่สองดอก
บ
ที่หนึ่งบอกน้ำมูดอกขอให้ทุกท่านจงโชคดีทุกคนครับสวัสดีครับ
โอ้ยพ่อแม่พี่น้องหลายแห่งครับทุกคน
นะครับอีกไม่กี่นาทีนะครับเราจะ ก้าวเข้าสู่ปีใหม่นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปดไปพร้อมๆกันนะครับ
คนเยอะมากนะครับ
คณะหมอลำเสียงอีสาน
เรามาร่วมเขาดาวไปพร้อมกันนะครับทุกคน
โดยคุณแม่นกน้อยอุไรพรพร้อมกับอาจารย์เอจักรพัฒน์ครับพร้อมกับลูกๆทีมงานเสียงอีสานทุกชีวิตพระเอกนางเอกน้องๆหางเครื่อง มือนี้นะครับขออนุญาต ขออนุญาตมา ส่งท้ายปีเก่าตอนรับปีใหม่ ไปกับพี่น้องบ้านซาดพี่น้องทางสุรินทร์นะครับเราจะมาเคาท์ดาวไปพร้อมๆกันขออนุญาตเข้าดาวกับพี่น้องเด้อ
นี
ผู้ใดจะอ่ยู่ฮอดซอดแจ้งขอเสียงแน่เร็ว สัญญาได้บ่ ได้อยู่ <laughs> ว่าจะอยู่น้ำกันจนหอดวินาทีสุดท้าย จนหอดสอดแจ้งจางปาง นะครับ มือนี้ลูกหลานทีมงานเสียงอีสานนะครับขอขอบพระคุณไปยังพระคุณเจ้า และก็รวมไปถึงขอบพระคุณไปยังคณะกรรมการฝ่ายจัดงาน
สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้นะครับเราจะมาเคาท์ดาวน์ด้วยกันนะครับไลฟ์สดเลย
ทุกท่านทุกฝ่ายนะครับคณะกรรมการทุกท่านเลยรวมไปถึงในส่วนของเจ้าหน้าที่รักษาความสงบรักษาความเรียบร้อย นะครับที่มอบโอกาสให้กับลูกหลานทีมงานเสียงอีสานเมื่อนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่ นะครับถือว่าเป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่ของลูกหลานทีมงานเสียงอีสาน
ทำไมไฟมืดอะวะ
นะครับที่ได้มีโอกาสมารับใส่พี่น้องบ้านซาเข้าและก็ร่วมไปถึงได้มาเข้าดาวนะครับก้าวเข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปพร้อมๆกันกับพี่น้องบ้านซาเข้าจังใดก็อย่าลืมทีมงานเสียงอีสานเด้อ ปีหน้าฟ้าไม่นะครับให้ลูกหลานได้กลับมารับใส่พี่น้องอีกน้ำแดงกันแล้วกันนะครับตอนนี้น้องๆนะครับแดนเซอร์ร่วมไปถึงนะครับพระเอกนางเอกทุกคนของทีมงานเสียงอีสานจะมาส่งมอบความสุขให้กับพี่น้องเขาดาวไปพร้อมๆกันในค่ำคืนวันนี้เราจะก้าวเข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปพร้อมๆกันครับพี่น้องครับพี่น้องพร้อมบ่เนาะพี่น้องพร้อมบ่ พร้อมบ่ครับขอเสียงดังๆนะเร็ว
นี่ ครอบครัวเสียงอีสานของเรานะคะทุกคน
สัญญาได้ไหมว่า เราจะนับถอยหลังไปพร้อมๆกันให้ดังที่สุด สัญญาได้บ่ครับพี่น้องครับ ให้ดังที่สุดและเราจะก้าวเข้าสู่ปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปพร้อมๆกันครับสิ่งบดีถิ่มไว้ปีเก่าปีหน้าขอให้พี่น้องมีแต่สิ่งนี้นะครับทุกคนพร้อมหรือยังครับ
พร้อมหรือยังครับทุกค
ทุกคนพร้อมแล้วนะครับ
น
ผมจะเริ่มนับจากสิบนะครับ เราจะนับไปพร้อมๆกัน นะครับพี่น้องครับเราจะนับไปพร้อมๆกันแล้วก็จะก้าวเข้าสู่ปีใหม่ไปน้ำกัน อ่ะ เริ่มแล้วนะครับนับพร้อมกันนะครับ สิบ เก้า
เก้า แปด
แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง Happy
New
New Year
Year
โชคดีในพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
สวัสดีปีใหม่นะครับ สวัสดีปีใหม่พี่น้องสุขุทุกคนนะครับ นี่นะครับก็คือบรรยากาศนะครับ การนับ ถอยหลังก้าวสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับของทีมงานเสียงอีสานนะครับ
สวัสดีปีใหม่พี่น้องชุมพลบุรีพี่น้องสุรินทร์ทุกท่านครับ
นี่สวัสดีปีใหม่นะคร
ขอพี่น้องมีคัวามสุขนะครับ
บ นี่
และยอดการกุศลนะครับที่ลูกๆทีมงานเสียงอีสานน้องแพนน้องพีน้องนองได้ยอดรวมทั้งสิ้น หกพันสามร้อยหกสิบแปดบาทอนุโมทนาสาธุบุญกันครับพี่น้องครับ
แล้วเราจะไปดูบรรยากาศหลังเวทีกันนะครับทุกคน สวัสดีปีใหม่คร
พี่น้องัพร้อมจะม่วนกันต่อหรือยังครับ
บ ผมจวดเลยครับ
พร้อมแต่เนาะคือเสียงสมเศร้าแต่เนาะมาเนี่ย ขอเสียงผู้อายุสอดแจ้งเร็ว ช่วงนี้ต้องต่อความสุขกับงานโชว์ในช่วงต่อไปจากพวกเราทีมงานเสียงอีสานครับ
สวัสดีปีใหม่ พ่อครับพ่อฝ่ายครับ พ่อครับมาอวยพรให้กับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ
ครับขอบคุณพี่น้องร่วมเข้าดาวทั้งกันจนมาถึงหน้าที่แรกวินาทีแรกของมือใหม่ปีใหม่นะครับขอพี่น้องมีความสุขสุขภาพแข็งแรงเจริญก้าวหน้าแคล้วคลาดปลอดภัยพี่น้องครับ เออความสุขที่ยังกับทำตกผงลงไปพร้อมเงินพอทำพี่น้องครับไปร่ำไปรวยเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
ครับผม
อย่าลืมถอดใจอย่าลืมให้เสียงอีสานกับว่ายอมแพ้พี่น้องกันจะว่ายอมแพ้เด้อพี่น้องเด้อให้กำลังใจพวกเขาน้ำสวัสดีปีใหม่
ครับผม นี่ครับขอบคุณพ่อฝ้ายนะครับนี่ นี่แหละครับก็คือบรรยากาศหลังเวทีนะครับเดี๋ยวจะไปหาบอสแป้งนะครับสวัสดีบอสแป้งครับ ไลฟ์สดครับ ใช่ ไลฟ์สดครับพี่แป้งอวยพรอวยพรให้กับพี่น้องที่กำลังรับชมอยู่ครับหนึ่งร้อยยี่สิบสองท่านครับ
มีแต่ความสุขนะคะปีใหม่นี้ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ แล้วก็ให้โชคดีตลอดปีตลอดไปรับรับรวยรวยทุกคนนะคะ
นี
รับรวยค่ะรวยรวยรวย
่ รวยเท่านั้นนะครับปีนี้นี่ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไป ให้แม่แสงอรุณละกะนี่ครับ แม่น้ำพุกันนะครับตอนนี้กำลังไลฟ์สดอยู่ครับแม่เดี๋ยวให้แม่น้ำพุอวยพรก่อนนะครับให้อวยพรพี่น้องครับกำลังที่รับชมอยู่ตอนนี้ครับแม่
สวัสดีค่ะ ปีนี้นะคะปีใหม่แล้วขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำร่ำรวย ให้ผ่านพ้นสิ่งร้ายๆไปมีแต่สิ่งดีๆต่อไปปีตลอดไปนะขอบคุณหลายๆค่ะ
นี่อันนี้แม่แสงเอ่อ <laughs> แม่น้ำพุสารวันนะคะ เป็นปยาของเรานะครับขอบคุณแม่น้ำพุนะครับเอาต่อไปครับนี่ฟ้อนสินแคบในตำนานแม่แสงอรุณบุญอยู่ครับ
สวัสดีค่ะนะคะแต่กระรุ่นจะขออวยพรให้พี่น้องกำลังรับชมรับฟังอยู่ตอนนี้นะคะ ขอให้ประสบความสำเร็จ ขอให้ประสบความสำเร็จในปีใหม่ที่สิฮอดนี้นะคะเออปีใหม่แล้วเนาะ
แม่ปีใหม่แล้วแม่
จากปีใหม่แล้วนะคะ ขอให้สิ่งที่บ่ดีน่ะ มันหายไปกับปีเก่านะคะ ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆสุขสุขคนนะจ๊ะ
นี่ขอบคุณแม่แสงอรุณด้วยนะครับกำลังไลฟ์สดอยู่ครับพี่วีเดี๋ยวอวยพรให้กับพี่น้องที่กำลังรบ รับชมมาอยู่ครับหนึ่งร้อยยี่สิบสองท่านครับ
ปีใหม่ด้วยนะคะทุกคนนะคะขอให้พี่ไข่ทองแฟนคลับ เอฟ ซี ทีมงานเสียงอีสานนะคะทุกคนมีแต่ความสุขเด้อพี่น้องเด้อนะคะอ่าเปิดรับสิ่งดีๆมีแต่คนดีๆกัลยาณมิตรดีๆแล้วก็ได้สิ่งดีๆกลับคืนมาในฤดูกาลนี้ปีนี้เด้อพี่น้องเด้อนะคะให้มีความสุขตลอดปีตลอดไปค่ะ
เอ๊ขอบคุณพี่วีด้วยนะครับครับ เอ๊น้องดาหวานน้องดาหวานทักทายแฟนคลับหน่อยครับ
Happy New Year นะคะทุกคนโอ้ตื่นเต้นแห้ง Happy New Year นะคะทุกคนตื่นเต้นมากบอกเลยแบบว่าบอกเลยมาอยู่เวทีหมอลำนี่ในขณะนี้เรามาเขาเดาให้พี่น้องเบิ่งนะคะทุกคนค่ะเมื่อกี้เนี่ยก็ตื่นเต้นมากแล้วก็เป็นปีแรก ไม่ใช่ปีแรกสิเป็นปีล่าสุดนะคะเป็นปีที่สิบเก้าเป็นปีใหม่ครั้งที่สิบเก้าของหนูนะคะทุกคนคะค่ะขอให้พี่ๆทุกคนโชคดีนะคะนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเจ้านายเพิ่มโบนัสขึ้นขอให้ขึ้นค่าตัวให
ค่ะสาธุค่ะ เจ้านายเหรอ เจ้านายกำลังถ่ายรูปอยู่ พี่แป้ง พี่แป้งขอให้เจ้านายเพิ่มค่าตัวให้ด้วยค่ะเพิ่มเอา
ขอให้โดนเพิ่มค่าตัวนะคะ ปีหน้านะคะ
นี่ นี่พี่น้ำตาลวราพรครับอวยพรนะครับโอ้ ลวดลวดละบ่
ขอให้อัน อันนี้ให้ยังเนี่ย
ไล่สด
ไล่สดขอให้พ่อแม่พ่อแม่พี่น้องทั้งบ้านนะคะมีความสุขหลายๆเด้อสวัสดีปีใหม่จ้าร่ำรวยเงินทองทุกคนนะคะ
นี่ขอบคุณนะครับ นี่พี่เอพี่เอพี่รันตีสวัสดีครับ
ปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ขออวยพรให้ทุกคนนะคะพบแต่สิ่งดีๆในปีใหม่นี้แล้วก็ มีความสุขมากๆขอให้เป็นการเริ่มต้นปีใหม่ที่ดีนะคะ
นี่ฝากติดตามพี่เอพี่รันตีด้วยนะครับในฤดูกาลนี้ยังยืนยันว่าเรายังยืนหยัดอยู่ที่วงหมอลำเสียงอีสานนะครับทุกคนฝากติดตามด้วยนะครับนี่ นี่ นี่ครับขอบคุณครับพี่เอ พี่เอ็มครับ อวยพร พี่น้องนะครับพี่เอ็ม นี่สวัสดีปีใหม่บอสเอ็มด้วยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตลงไลน์ก่อนนะครับแล้วก็ถ้ามาบอกการข้ามืออื่นอยู่อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดด้วยพี่น้องเด้อ ขอให้พี่น้องไปม่วนๆต่อครับ